ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออกหนึ่งเก้าหก เก้าห้าแปด ครับเลขล่างก็ออก หกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเขาตะเลขวิ่ง ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด แปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้าก็มาทั้งแปดทั้งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งก็เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามพี่น้องโบมาหนึ่งสองสามโบมานะครับ แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดได้อพี่น้องเด้อเด็กเพิ่นก็เด็กวิ่งแม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มานะพี่น้อง ครับพอเตรียมพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับใกล้ๆจักหน่อยนะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า
กินยาเรียกว่าลามัน ไอป้องป้อง
รับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ชัดตรงพี่น้องเนาะ บนล่าง หกกับเจ็ดนะครับ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดสามสี่ห้าได้พี่น้องเด้อชุดวิน ครับส่วนจับคู่พี่น้อง หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง กันได้พี่น้องเด้อ กันหลักแปด แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ครับวันจันทร์ได้พี่น้องเด้อวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินเพิ่นกะหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าพี่น้อง ครับจับคู่ หกสามหกสี่หกห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้ากันแปดสามแปดสี่ ครับเน้นกับตามนั้นนะพี่น้องหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ตัวเน้นเนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้ พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม